สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะครับ ทุกคนเห็นพวกเราทั้งสองคนก็น่าจะทราบอยู่แล้วว่าเรามาจากละครเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวจะให้ทุกคนทายสามวิหนึ่งสองสามสี่ห้า
ไปเร็วมาก <laughs> Dujupsorn ค่ะ ขอตอบค่ะ ก็ถ้าใครได้ตามนะคะ ตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็จะรู้นะคะว่าเรื่องนี้เข้มข้นมากๆแน่นอน แล้วก็เป็นบทสรุปของทุกเรื่องด้วยค่ะ
ใช่ครับ จะเป็นบทสรุประหว่างจุฑาเทพและก็เทวพรหมนะครับ ส่วนมิ้นท์ก็เป็นรักแรกพบของอศิระครับ
อุ้ย ไม่ใช่มิ้นค่ะ แต่ว่าเป็นฟ้าหรือว่าดุจอัปสรนั่นเองค่ะที่เป็นรักแรกพบของคุณอศิระ
อ่า อืมครับก็อย่างที่มิ้นพูดเลยครับ แล้วก็พี่รับรองเลยนะครับว่าเปิดเรื่องมาเนี่ยตาสบตาถูกใจคนดูทุกคนแน่ๆนอนครับผม
ซึ่งตอนนี้นะคะก็ไปชม Scoop พิเศษของพวกเรานะคะ ที่พร้อมเสิร์ฟให้แฟนๆได้ชม แล้วก็ต่อด้วยเรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี้ชา
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชี้ชา
ไปกันเลยค่ะ let's
<laughs> Let's go
go Dujupsorn ค่ะ
อาศิระครับ อาศิระจุฑาเทพ
จุฑาเทพ
พีคเล่นเป็นอาศิระจุฑาเทพนะครับ พี่ใหญ่ในตระกูลจุฑาเทพของรุ่นสองเนาะก็จะมีความสุขุม มีความดุ แล้วก็มีความเป็นพี่คนโตมากเสียสละให้กับน้องๆได้ทุกอย่าง จนแม้กระทั่งคนที่เรารักเราก็เกือบจะเสียสละความรักนี้ไปเหมือนกัน
Dujupsorn ค่ะ ก็เป็นเด็กที่ในเรื่องคือเขาต้องมีคำสั่งที่คุณแม่สั่งมาให้ไปทำตามใช่
ทำตามนั้นอ่ะ
ซึ่งมันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการ แล้วก็ต้องการแบบโหยหาอิสระของตัวเองอะไรเงี้ย แล้วเขาใช้ทางออกคือการแบบอยู่ในจินตนาการของตัวเอง ฟ้าจำความได้ตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อ่า
คือเขาจะแบบกรอกหูปลูกฝังมาตลอดว่าแบบไม่ชอบในตระกูลนี้อะไรเงี้ยค่ะ
จุฑาเทพ
แม่อยากให้ลูกไปเจออีแก่นั่น แล้วก็กลับมาบอกแม่ซิว่ามันใกล้ตายหรือยัง
โดนหนุ่มจุฑาเทพคู่หมายเทปมสุดฝังใจที่ตามมาถึงรุ่นลูก ฟ้าดุจอัปสรนางเอกมิ้นท์รัญชน์รวี โตมากับความแค้นของแม่วิไลรำพา ที่ปลูกฝังไว้ว่าห้ามยุ่งกับลูกหลานตระกูลจุฑาเทพ พร้อมเดินหน้าแก้แค้นเพื่อลดปมในใจ พี่แอนซิเรียมมารับบทสุดเซอร์ไพรส์เป็นวิไลรำพาที่มีอาการทางจิตขั้นรุนแรง มีพลังจนคู่พระนางพีคมิ้นท์ยกนิ้วให้เป็นตัวแม่ทางการแสดงเลยค่ะ
คุณแม่สุดยอดมากๆค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีพลังเยอะมากๆในการแสดง แล้วก็วันหนึ่งร้องไห้แบบแทบทุกซีน แล้วก็แบบระเบิดอารมณ์ตลอดเวลา แต่ก็ยังแบบทำออกมาได้แบบเต็มที่ทุกๆซีนเลย
พี่แอนเป็น professional มากครับผมก็การทำงานด้วยอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเอาจริงๆอ่ะเนี่ยเหมือนเราคุยกันอยู่อย่างเงี้ยห้าสี่สามสองหนึ่งเขาเป็นตัวละครแบบทันทีเลย
เห็นแม่ที่มีแรงแค้นแล้วความรักของพี่ใหญ่จุฑาเทพ พันตรีหม่อมหลวงอศิระกับดุจอัปสรเต็มไปด้วยอุปสรรคจุกๆ แถมพี่น้องจุฑาเทพยังรักผู้หญิงคนเดียวกัน สาวมิ้นถึงกับออกปากว่าเป็นละครที่เหนื่อยมาก ได้เรียกน้ำตาเกือบทั้งเรื่อง แต่เส้นรักก็ชวนใจสั่น เพราะพระเอกกองทัพพีคคุณเพชรอศิระโตมาในครอบครัวอบอุ่น พร้อมปล่อยเคมีรักชวนฟินพ่อแม่ คุณชายธราธรกับหม่อมหลวงระวีรำไพ พี่ปอณัฐวุฒิครีมเปรมสินี น้องสาวหม่อมหลวงอนิสถาคุณพลอยติตาชยานิตยังมีเซนส์สุภพงศ์มีนิชคุณ แค่วงวชิรา และอีกเพียบ เตรียมรับความโรแมนติก drama ฉ่ำๆสไตล์เมกเกอร์ไวในดุจอัปสรค่ะ
ในมุมของ drama ทุกคนก็จะได้เห็นความอึดอัดระหว่างตัวละครแหละ เพราะมันเป็นช่วงมันจะมีช่วงที่มันอึดอัดมากจริงๆ เป็นไงโรแมนติกเป็นไงบ้าง
ก็เป็นซีนภาพสวย
อืมใช่
น่ารักเพลงเพราะ
อ่า
ใช่ค่ะ
อยากให้ทุกคนติดตามกันนะครับ กับความรักของอ่าอศิรากับดุจอัปสรเนาะพอเราเล่นไปเรามันน่าหยิกเหมือนกันเนาะ
<laughs> น่าหยิกน่าตี
น่าตี
<laughs> ซีนน่ารักน่ารักกุ๊กกิ๊กมีเยอะมากๆก็ไปตามดูด้วยนะคะ
ใช่ครับ ครับผมฝากด้วยครับ
ให้มองขึ้นไปบน
เจ็บตรงไหนรู้ไหมฟ้า มันเจ็บตรงที่ทุกคนบอกว่าคุณรักผม แต่ผมจะเชื่อได้ยังไงล่ะ ในเมื่อผมไม่เคยได้ยินมันจากปากของคุณเลย
ฟ้าไม่ใช่คนดีนักหรอกค่ะ ฟ้าขอโทษที่ทำให้คุณเข้าใจผิดมาตลอดนะคะ
มองขึ้นไปบน
เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง จากตัวอย่างดุจอัปสรอีกหนึ่งตัวละครที่มีบทบาทสำคัญ นั่นก็คือรณภูมิ ซึ่งปรากฏตัวในทุกตอนที่ผ่านมาของดวงใจเทวพรหมนะคะ เรื่องนี้เลยต้องขยี้เซนส์สุภพงษ์ที่รับบทนี้ว่าในดุจอัปสรคุณภูมิจะมาในโหมดไหน และเซนส์ของคุณภูมิในเรื่องนี้จะเป็นยังไง สัมผัสอะไรได้บ้าง
คือจริงๆตัวด้วยความว่า character รณภูมินะครับคือไม่ใช่ทุกเรื่องที่แบบเราจะเห็นเส้นชัด ฉะนั้นมันต้องไปทำการบ้านนะครับ เราต้องไปดูแบบผมต้องได้อ่านตั้งแต่นิยายเองว่าในแต่ละเรื่องเนี่ยรณภูมิเขาเล่ายังไงก่อนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พอมาได้บทเองเนี่ยเราก็ก็แปลบทมาเป็นรูปแบบ ซึ่งจริงๆผมผมก็ไล่นะไล่ถ้าจะเห็นแบบจะมีความโตของเขาอะครับว่าในใช่ในเรื่องแรกเขาก็จะค่อยพัฒนาความโตขึ้นอะอย่างอย่างถ้าแบบให้เห็นได้ชัดคือแบบเออในในสองสามเรื่องแรกเนี่ยเราก็จะเห็นรณภูมิในเรื่องราวของการที่แบบว่าเขาเป็นหนุ่มเจ้าสำราญนะเป็นหนุ่มขี้เล่น ชอบแซวเจาะแจ๊ะอะไรเงี้ยใช่ครับแต่ก็รักพี่ๆมากๆอะไรเงี้ยเราก็จะได้เห็นการพัฒนาการแบบพอเป็นเรื่องที่สี่เขาจะเริ่มแบบเป็นหนุ่มที่แบบว่า เฮ้ยพึ่งพาได้รณภูมิมีความมีความโตขึ้นนะครับผมก็แต่ก็หลังจากการทำการทำงานก็ไปหาสาวบ่อยอยู่ <laughs> จริงๆก็ก็เป็นหน่วยจู่โจมคือในในเชื่อของของเรื่องรณจักรเนี่ยเราจะอยู่ผมทำการบ้านขนาดว่ายังอยู่กรุงเทพอยู่นะแต่พอแบบเรื่องที่สี่เงี้ยเป็นที่ทำงานไปอยู่เขาใหญ่ เขาก็จะบอกว่าเออรณภูมิจริงๆเป็นเหมือนกับแบบว่าหมอดู feel นั้นเลยอะคล้ายๆหมอดูแต่ไม่ใช่หมอดูหรอกจริงๆก็เป็นแบบที่พักพิงของพี่ๆพี่เห็นเล่นๆอย่างเงี้ยครับพี่ๆแซวนู่นแซวนี่เล่นๆแต่ถึงเวลาเวลาซีเรียสจริงที่เด็กกันโตอะครับจะสอบเกณฑ์ทหารจะอะไรก็แล้วแต่ทุกคนจะเดินหารณภูมิแล้วแบบคุณภูมิดูให้หน่อย เรื่องที่สี่เนี่ยเป็น sense ป้องกัน sense ของเราเราก็จะแบบเหมือน protect ปกป้องว่า คือเราไม่เข้าใจเหมือนกันว่าผู้หญิงคนนี้คือใคร แต่เรารู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงคนนี้คือคนที่ที่เหมือนจะทำอะไรจุฑาเทพ เราเลยรู้สึกว่าต้องเอาตัวเองเข้าไปรู้จัก แล้วบังเอิญเราก็มี sense อย่างหนึ่งที่เราจะรู้ว่าเอออย่างสมมติตั้งแต่ลออจันทร์ว่าเออเรารู้ว่าเฮ้ยลออจันทร์อะ คนคนนี้จะมาเป็นสะใภ้จุฑาเทพ เราก็มี sense เหมือนกันว่าคุณฟ้าเนี่ย เหมือนพลังงานมันเป็นของเนื้อคู่ แต่เราไม่รู้ว่าคู่กับใครในเรื่องอ่าไม่รู้ด้วยว่าจะคู่กับกับคุณเพชร เราก็เลยคิดว่าของตัวเองอยากให้ลุ้นกันอยากให้ลุ้นกัน
ฝากเซนส์ ฝากคุณภูมิใช้เซนส์ปกป้องคุณเพชรด้วยนะคะ ก็ฝั่งนู้นน่ะของเขาแรง เรื่องนี้ต้องขยี้กับสายฝนชีช้าง
แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กนะครับดุจอัปสร อี พี หนึ่งนะครับให้เราขึ้นเทรนด์อันดับหนึ่งไปเลยครับ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาของพวกเราสองคนไปแล้วนะคะ ขอตัวก่อนนะคะ
ขอบคุณครับป๋อ
ขอบคุณครับป๋อ
เจอกันครับ